รถไฟฟ้าคันนี้ลูกค้ามาพี่สามเป็นสี่นะลูกค้า Aion ค่ะลูกค้าคันนี้ Y Plus ลูกค้าสี่เก้าศูนย์พรีเมียมออโต้คันนี้ค่ะคันนี้รถยี่สิบสี่จุดยี่สิบสี่เลยนะลูกค้าคันนี้ออโต้เซฟพัทมีให้ด้วยค่ะชมรถได้เลยนะลูกค้าคันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ ห้าแสนบาท
ห้าแสนออนไลน์
ออนไลน์มาก่อนแล้วค่ะสู้ต่อแข่งขันราคาได้เลย ถ้าได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะมากกว่า ห้าแสนเชิญเลยนะ ห้าแสนบาทอยู่ที่ออนไลน์แล้วค่ะ ห้าแสนบาท สองพันราคาไปแล้วค่ะ ห้าแสนสองพันห้าสิบพันราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อไปต่อได้เลย ห้าแสนสี่พันราคาไปแล้วค่ะมากกว่านี้พี่ต่อได้เลยค่ะไม่ต้องรอนะได้มากกว่าเชิญเลยค่ะ ห้าแสนสี่พันแล้วค่ะ ห้าแสนสี่พัน ห้าแสนสี่พันนับหนึ่งหกพันแปดพันราคาไปแล้วค่ะ
นับหนึ่ง
ห้าแสนแปดพัน ห้าแสนแปดพันนับหนึ่งห้าแสนแปดพันนับสอง
นับหนึ่ง
ห้าแสนแปดพันนะอยู่ที่ออนไลน์หนึ่งหมื่นราคาไปแล้วค่ะหนึ่งสองราคาไปแล้วห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองสี่พันหกพันราคาไปแล้วค่ะห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับหนึ่งห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับสองห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันนะอยู่ที่ออนไลน์แปดพันราคาไปแล้วค่ะสบายไหมคะลูกค้าไปต่อได้เลยค่ะห้าหนึ่งแปดที่ไหนค่ะห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันนับหนึ่งห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันนับสองห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันอยู่ที่ออนไลน์สามศูนย์สามห้าเจ็ดนะสองศูนย์ที่ไลน์ราคาไปแล้วค่ะห้าแสนสองที่ลานประมูลแล้วค่ะห้าแสนสองหมื่นบาทห้าแสนสองหมื่นบาทนับหนึ่งห้าแสนสองพันนับสองสองพันออนไลน์แล้วค่ะแล้วสองพันสี่พันที่ไลน์ราคาไปแล้วค่ะห้าสองสี่ที่หมดแล้วค่ะห้าแสนสองหมื่นสี่พันห้าแสนสองหมื่นสี่พันนับหนึ่งห้าแสนสองหมื่นสี่พันนับสองห้าแสนสองหมื่นหกพันออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะชุดต่อยกใหม่แปดพันราคาไปแล้วค่ะห้าสองแปดที่หมดนะห้าแสนสองหมื่นแปดพันนับหนึ่งห้าแสนสองหมื่นแปดพันนับสองห้าสามศูนย์ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะชุดต่อยกใหม่ได้เลยนะห้าแสนสามหมื่นสามสองราคาไปแล้วค่ะห้าสามสองที่นำประมูลห้าแสนสามหมื่นสองพันนับหนึ่งห้าแสนสามหมื่นสองพันนับสองห้าแสนสามหมื่นสองพันนับสี่พันราคาไปแล้วค่ะสี่พันหกพันราคาไปแล้วค่ะห้าสามหกที่หลังประมูลห้าแสนสามหมื่นหกพันนับหนึ่งห้าแสนสามหมื่นหกพันนับสองห้าสามแปดออนไลน์ค่ะที่ไหนสบายไหมคะยกได้เลยค่ะห้าสามแปดที่ไหนห้าแสนสามหมื่นแปดพันนับหนึ่งห้าแสนสามหมื่นแปดพันนับสองห้าแสนสามหมื่นแปดพันอยู่ที่ออนไลน์นะสามศูนย์สามห้าเจ็ดสู้ต่อยอสี่ศูนย์ราคาไปแล้วค่ะห้าแสนสี่หมื่นบาทห้าแสนสี่พันนับหนึ่งห้าแสนสี่พันนับสองห้าแสนสี่อยู่ที่ลานประมูลห้าแสนสี่หมื่นบาทสองพันออนไลน์ค่ะห้าแสนสี่หมื่นสองพันห้าแสนสี่หมื่นสองพันนับหนึ่งห้าแสนสี่หมื่นสองพันนับสองห้าแสนสี่หมื่นสองพันนะอยู่ที่ออนไลน์สามศูนย์สามห้าเจ็ดสู้ต่อยกได้เลยนะห้าแสนสี่หมื่นสองพันบาท นับสามขายค่ะ
ตกลงขายค่ะ ห้าแสนสี่หมื่นสองพัน หมายเลข สามศูนย์สามห้าเจ็ด สามศูนย์สามห้าเจ็ด ประมูลได้ไป ห้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาท ขอบคุณมากค่ะ